ขายบ้านไม้สไตล์เรือนไทยภาคเหนือ ด้านหน้าติดถนนเส้นหลักของหมู่บ้าน ด้านหลังติดแม่น้ำท่าจีนแบบไม่มีถนนกั้น เนื้อที่ 4 ไร่ ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด อยู่ในเขตอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูน ปลูกสไตล์เรือนไทยภาคเหนือ ริมแม่น้ำท่าจีน อากาศเย็นสบายตลอดปี ภายในบริเวณที่ดินจะปลูกพืชผักผลไม้ไว้รอบบ้าน ด้านหน้าที่ติดถนนจะปลูกสวนป่า อาทิ เช่น ยางนา พยุง ประดู่ ตะเคียนทอง รวมประมาณ 300 ต้น อายุ 10 ปีกว่า อุปกรณ์ทำสวนมีครบทุกอย่าง ทำระบบสูบน้ำจากแม่น้ำมารดต้นไม้ในสวน รายละเอียดบ้าน ชั้นบน มี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น ชั้นล่าง มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ 1 ห้องครัว 2 ห้องคนงาน ปลูกแยกจากตัวบ้าน 1 ห้องเก็บของ แอร์ 3 เครื่อง ระเบียงดูวิวแม่น้ำดูสวน ห้องโถงชั้นล่างเนื้อที่กว่า 70 ตารางเมตร จะติดพัดลมไฟกิ่ง 3 ตัว ติดเพดานและผนัง 2 ตัว โต๊ะกินข้าว และโซฟารับแขก เจ้าของบ้านจะดูแลซ่อมแซมบ้านอยู่ตลอดเวลา ซื้อไปหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว เพื่อนบ้านพึ่งพาอาศัยได้ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายไม่ร้อน เงียบสงบดี มีความเป็นส่วนตัวสูง เพราะด้านข้างไม่ติดใครเลย เหมาะสำหรับอยู่อาศัยในวัยเกษียณหรือพักผ่อนวันหยุด ขาย 9,900,000 บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ